บทที่ 88 เตโชกสิณ นายคำปุ้นหลบไปนั่งอยู่ใต้ต้นสัก นั่งไปนั่งมาก็เกิดง่วง จึงเอาผ้าขาวม้าที่เคียนพุงไว้มาปูนอน ใช้แขนข้างขวาหนุนศีรษะต่างหมอน มือข้างซ้ายก่ายหน้าผาก เหมือนคนเจ้าทุกข์ ลมเย็นๆพัดมาต้องกายช่วยให้คลายความเหนื่อยล้า แล้วก็เลยพลอยหลับไปในเวลาอันรวดเร็ว ปล่อยให้พักพวกเพื่อนฝูงช่วยกันขุดผีอีแก้วอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยมีพระองค์หนึ่งคอยบงการ ส่วนอีกองค์หนึ่งเอาแต่นั่งหลับหูหลับตาหน้าเบื่อหน่าย เขาไม่ชอบพระเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงไม่เลื่อมใสศรัทธา แม้ท่านจะบอกว่ามาช่วยก็ตาม แท้จริงนิสัยส่วนตัวของเขานั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ และเพราะความเห็นแก่ตัวนี่เอง ที่ทำให้หาคู่ครองมาเป็นทองแผ่นเดียวกันไม่ได้ ต้องครองโสดมากระทั่งอายุเข้า24 25หยกหยก 26ย่อนย่อน จนพ่อแม่พี่น้องรู้สึก อ่อนหนาระอาใจ นอกจากเห็นแก่ตัวแล้วเขายังเป็นคนเกียจคร้านการงาน หนักไม่เอาเบาไม่สู้ เพื่อนเขาทำงานกันงกๆแต่ตัวเขากลับมานอน ช่างเห็นแก่ตัวเสียนี่กระไร นั่งพิจารณาผีดิบอยู่กันครึ่งชั่วโมงผู้ใหญ่บ้านก็ถามท่านพระครูว่า จะทำอย่างไรกับพวกมันดีครับ ภิกษุวัย45จึงถามหลวงพ่อดำว่า หลวงพ่อครับโยมเขาถามว่าจะทำอย่างไรกับสามศพนี้ เผาหลวงพ่อในป่าตอบ ท่านพระครูจึงบอกให้พวกเขาช่วยกันไปหาหญ้า และใบไม้แห้งมาทำเป็นเชื้อเพลิง คนทั้งหกช่วยกันอย่างขมีขมันด้วยกลัวจะค่ำมืดเสียก่อน ประมาณ15 นาทีหลังจากนั้น ร่างของผีดิบก็ถูกปกคลุมมิดชิดด้วยหญ้า และไม้แห้ง คนที่มีไม้ขีดเตรียมพร้อมจะจุดไฟ เดี๋ยวก่อนโยมขอเวลาให้อาตมาถามหลวงพ่อท่านก่อน สมภารวัดป่ามะม่วงห้ามไว้ แล้วจึงถามภิกษุรัตตัญญูว่า หลวงพ่อครับ เผาได้เลยใช่ไหม เผาได้ หลวงพ่อดำตอบโดยไม่ลืมตาเช่นเคย ต้องสวดชยันโตหรือเปล่าครับ ท่านพระครูถามอีกไม่ต้อง เมื่อท่านตอบมาอย่างนี้ภิกษุวัย45จึงบอกคนที่กำลังจะจุดไม้ขีดว่าเอาละโยมจุดไฟเผาได้เลย บุรุษนั้นจึงจัดการจุดไม้ขีด ทว่าจุดเท่าไรก็ไม่ติด เสียงเขาบ่นงึมงำว่า สงสัย จะกำไม้ขีดไว้นานจนเปียกเหงื่อเลยจุดไม่ติด บ่นอะไรรีบๆจุดเข้าสิประเดี๋ยวจะค่ำ ผู้ใหญ่บ้านเตือน มันจุดไม่ติดนะครับผู้ใหญ่ เขาบอก ทำไมถึงไม่ติดล่ะไหนลองส่งมาให้หาสิ เมื่อบุรุษนั้นส่งกลักไม้ขีดมาให้ ผู้ใหญ่บ้านจึงหยิบไม้ขีดออกมาจากกลัก ก้านหนึ่งแล้วก็จุด หากก็ไม่มีไฟปรากฏออกมาเช่นกัน ทำไมมันถึงไม่ติดล่ะ เอหรือว่ามันชื้น ไม่เป็นไรใช้ไฟแช็กของหาก็ได้ พูดพลางก็เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกง หยิบไฟแช็กออกมาแล้วจุด ทว่าก็จุดไม่ติด ท่านพระครูรู้ว่านั่นเป็นการต่อต้านของผีดิบ ที่จะพากันหวงร่าง หากร่างของพวกเขาถูกเผาทำลายไป ก็หมดทางทำมาหากินจึงต้องต่อสู้ปกป้องกันถึงที่สุด หลวงพ่อครับ พวกเขาต่อต้านไม่ยอมให้เผาร่างของเขาครับ ใช้ทั้งไม้ขีด และไฟแช็กก็ยังจุดไม่ติด ท่านพระครูกราบเรียนหลวงพ่อที่นั่งหลับตาเพื่อจะให้ท่านเป็นผู้ตัดสินว่าจะทำอย่างไรต่อไป ใช้เตโชกสิณเผาภิกษุรัตตัญญูแนะนำ ท่านให้เผาด้วยเตโชกสิณ สมภารวัดป่ามะม่วงบอกคนทั้งหกเมื่อเห็นพวกเขากำลังงง เตโชกสิณอยู่ที่ไหนครับ ผู้ใหญ่บ้านถาม เขาไม่รู้จักเตโชกสิณเช่นเดียวกับลูกบ้านทั้งสาม อยู่ที่อาตมากับหลวงพ่อที่นั่งอยู่ใต้ต้นช้ำชานั่น ท่านพระครูตอบ งั้นหลวงปู่ก็เอาเตโชกสิณออกมาเถอะครับหมู่เฮาจะได้ช่วยกันจัดการบุรุษนั้นเอ่ยขึ้น ต้องให้หลวงปู่องค์นั้นเอาออกมาด้วยหรือเปล่าครับ ผู้ใหญ่บ้านถาม ไม่ต้องหรอก ใช้ของอาตมาคนเดียวก็พอ และพวกโยมก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆนะ ห้ามพูดห้ามคุยสงสัยอะไรอดใจไว้ก่อน อย่าเพิ่งมาถามจนกว่าอาตมาจะเผาศพนั้นเสร็จ เข้าใจหรือเปล่า ท่านชี้แจงแก่คนทั้งหก หลวงปู่จะใช้อำนาจจิตเผาใช่ไหมครับ ลูกชายคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านถาม เขาเป็นคนเดียวที่พอจะรู้เรื่อง ถูกแล้วพ่อหนุ่ม เอาละ พากันนิ่งๆนะ อาตมาจะลงมือละ แล้วท่านก็นั่งในท่าคูบัลลังก์ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น บริกรรมว่าเตโชเตโชอยู่ในใจ แม้จะไม่มีไฟตรงหน้าสำหรับเพ่ง หากสั้นก็สร้างขึ้นมาในมโนนึก เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิก็บังเกิดไฟลุกขึ้น และไหม้ลุกรามอย่างรวดเร็ว5 นาทีให้หลัง ซากผีดิบก็หายไปไม่เหลือไว้ให้เห็นแม้แต่กระดูก ไฟมอดลงแล้วหนุ่มน้อยจึงพูดขึ้นว่า หลวงปู่เก่งเหลือเกินดูสิผีไหม้หมดเลย นี่ถ้าเผาด้วยไฟธรรมดากระดูกก็จะไม่ไหม้ใช่ไหมครับเขาตั้งข้อสังเกต ถูกแล้วพ่อหนุ่ม นอกจากกระดูกจะไม่ไหม้แล้วก็ยังใช้เวลานานกว่าจะเผาเสร็จ แล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นไหม้ด้วย กลิ่นเนื้อสดๆถูกเผาน่ะ ท่านพระครูตอบบุรุษอีก5 คนรู้สึกตื่นเต้นและอัศจรรย์ใจจนพูดไม่ออก เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะพบเห็นนี่แหละ พระอะไรก็ไม่รู้ช่างเก่งเหลือเกิน ครั้นหายตื่นเต้นแล้วพร้อมใจกันกราบสมภาร3 ครั้งด้วยสำนึกในบุญคุณ คนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้นว่า นิมนต์หลวงพ่อพักอยู่ในหมู่บ้านอีกสัก 2-3 วันได้ไหมครับ หมู่บ้านเฮาทำบุญฉลองที่หลวงปู่ปราบผีดิบได้สำเร็จ ไม่ได้หรอกโยมอาตมาเป็นพระธุดงค์ รับนิมนต์โยมไม่ได้หรอก ขอให้โยมไปนิมนต์พระในวัดหมู่บ้านแทนก็แล้วกัน การทำบุญเป็นสิ่งดีอาตมาขออนุโมทนา และหลวงปู่จะธุดงค์ไปที่ไหนต่อครับ ไปลำปางอาตมาตั้งใจว่า จะไปกราบหลวงพ่อเกษมเขมโก ที่สุสานไตรลักษณ์โยมรู้จักท่านไหม รู้จักครับหมู่เฮานับถือท่านกันทุกคน ดีแล้ว ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนที่น่าเคารพเลื่อมใส เมื่อโยมนับถือท่านก็ต้องหมั่นทำความดีนะโยมนะ ครับหลวงปู่หมู่เฮาจะไม่ลืมบุญคุณหลวงปู่เลย หากหมู่เฮาคิดถึงหลวงปู่จะไปพบได้ที่ไหนครับ เขาถาม ท่านพระครูจึงบอกชื่อ และที่ตั้งของวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่จากนั้นจึงถามหลวงพ่อดำว่า หลวงพ่อครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะเดินทางไปลำปางได้หรือยังครับ ได้แล้วเธอล่วงหน้าไปก่อนประเดี๋ยวเราจะตามไป พระในป่าตอบโดยไม่ยอมลืมตา ถ้าเช่นนั้นอาตมาลาโยมก่อนนะเก็บข้าวเก็บของแล้วพากันกลับไปยังหมู่บ้านได้แล้ว กราบหลวงปู่ท่านเสียก่อน คนทั้งหกจึงหันหน้าไปทางต้นฉำฉาแล้วกราบหลวงปู่ดำพร้อมกัน คนเป็นผู้ใหญ่บ้านพูดว่า ขอบพระคุณหลวงปู่มากครับที่ช่วยหมู่เฮา ครั้นเห็นท่านไม่ตอบจึงพากันเก็บจอบเสียมและก็มีดเหน็บ ท่านพระครูเดินนำหน้าไปก่อนแล้ว พวกเขากำลังจะออกเดินทางก็ได้ยินเสียงร้องมาจากต้นสักว่า ช่วยโต้ยช่วยโต้ยหาถูกงูขบ เสียงน้าคำปุ้นนี่ครับพ่อ ลูกชายคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้น หายตกตะลึงแล้ว คนทั้งหกก็วิ่งไปยังต้นสัก ที่นายคำปุ้นนอนหลับอยู่ อสรพิษตัวหนึ่งออกจากรูไปหาอาหารกิน ครั้นกลับมาพบคนนอนขวางรู ก็จึงกัดที่ต้นแขนข้างซ้ายของชายคนนั้น นายคำปุ้นตื่นขึ้นร้องโวยวายอสรพิษ ตัวนั้นก็ตกใจจึงเลื้อยหนีเข้าป่าไป เกิดอะไรขึ้นผู้ใหญ่บ้านถามนายคำปุ้น เฮาถูกงูขบสงสัยเป็นงูเห่าเขาตอบ ไหนล่ะมันอยู่ที่ไหนจะได้เอาไปแกงกิน คนถือจอบถามหางู นึกอยากจะแกงเผ็ดงูเห่าจนน้ำลายไหล ไม่เห็นคงเลื้อยเข้าป่าไปแล้วช่วยหาที กับคนอายุไล่เลี่ยกันกับเขาแทนตัวเองว่าหา ส่วนผู้ใหญ่บ้านอายุมากกว่าเขาจึงใช้เฮา ทำยังไงดีล่ะต้องหาเชือกมารัดแขนไว้ไม่ให้พิษแล่นเข้าหัวใจ เชือกก็ไม่มี บุญคุ้มคิงไปตัดเถาวัลย์มา ผู้ใหญ่บ้านบอกบุรุษที่ถือมีดเหน็บ พ่อครับ เฮาว่าไปตามหลวงปู่สององค์มาช่วยดีกว่าเฮาจะไปตามเอง ลูกชายคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านบอกบิดา ถ้างั้นคิงรีบวิ่งไปตามเถอะเขาบอกลูกชาย หนุ่มน้อยจึงออกวิ่งเต็มฝีเท้าประเดี๋ยวหนึ่งก็วิ่งกลับมาบอกว่า ไม่เห็นทั้งสององค์เลยครับพ่อ ทำไมท่านเดินเร็วนักเพิ่งแยกกันเดี๋ยวนี้เอง นายบุญคุ้มสงสัย ท่านใช้คาถาย่นระยะทางหนุ่มน้อยตอบ ทว่าไม่มีใครเข้าใจเรื่องที่เขาพูด กว่านายบุญคุ้มจะหาเถาวัลย์มาได้ พิษงูก็วิ่งเข้าสู่หัวใจ แล้วนายคำปุ้นก็ขาดใจตายด้วยความเจ็บปวด เขาสิ้นใจแล้ว ลูกชายคนโตของผู้ใหญ่บ้าน จึงพูดขึ้นว่า ตายจริง หมู่เฮาตกใจกันจนขาดสติ ที่จริงเอาผ้าขาวม้า ของน้าคำปุ้น มารัดแขน แทนเถาวัลย์ก็ได้ ทำไมไม่มีใครคิดตรงนี้ เออจริงของคิง หมู่เฮาลืมนึกไป หรือเป็นเพราะว่าคำปุ้นมันถึงที่ตายก็ไม่รู้ จึงทำให้หมู่เฮาไม่นึกถึง นายบุญคุ้มออกความเห็น คนทั้งหกไม่รู้เลยว่า การตายของนายคำปุ้นนั้น เนื่องมาแต่กรรม กรรมที่พูดไม่ดีคิดไม่ดีกับพระอรหันต์ เมื่อท่านพระครูเดินเข้าเขตจังหวัดลำปางก็พบหลวงพ่อดำนั่งขัดสมาธิ อยู่ที่ใต้ต้นสัตบรรณจึงเดินเข้าไปหา นั่งลงกราบ3 ครั้งแล้วเอ่ยถาม หลวงพ่อมาถึงนานแล้วเหรอครับ นานหรือไม่นาน ก็ถึงก่อนเธอก็แล้วกัน อาจารย์ตั้งใจยั่วยวน ถึงก่อนผมนานไหมครับ ศิษย์ตั้งใจยั่ว คิดว่าได้ยั่วอาจารย์จะทำให้หายเหนื่อยได้ อยากรู้ก็ไปหาคำตอบเอาเองสิ ที่นี่ไม่มีคำตอบให้ ต่อหน้าคนอื่นหลวงพ่อดำมักพูดน้อย ต่อเมื่ออยู่2 ต่อ 2กับศิษย์ท่านก็จะพูดไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่มีให้ แต่มีขายใช่ไหมครับ คือถ้าขอไม่มีให้ แต่ถ้าซื้อมีขาย ศิษย์ยังคงยั่ว เธอเห็นเราเป็นพ่อค้าหน้าเลือดไปแล้วหรือไร คิดอกุศลกับเรา ระวังนะบาปจะตามทัน คงไม่ทันหรอกครับเพราะผมก็ล่องหนหายตัวได้ จะล่องหนหายตัวหรือว่าจะเหาะเหินในอากาศ ก็หนีกรรมไม่พ้น ลืมแล้วหรือ พระพุทธวจนะ ที่พระพุทธองค์ตรัสเตือนไว้ ตรัสเป็นภาษาอะไรครับ ไทยหรือว่าอังกฤษ ศิษย์ยั่วอีก ตรัสเป็นภาษาจิต ซึ่งจะแปลเป็นอังกฤษหรือไทยก็ได้ทั้งนั้น ถ้าเช่นนั้นผมอยากฟังที่แปลเป็นภาษาอังกฤษ หลวงพ่อกรุณาแปลให้ผมฟังด้วยครับ หลวงพ่อดำพูดเป็นภาษาอังกฤษ พูดจบศิษย์ก็สารภาพเสียงอ่อยๆว่า หลวงพ่อครับ ผมตกภาษาอังกฤษ นิมนต์ภาคไทยได้ไหมครับ ผมถนัดภาษาไทยมากกว่า นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะ อาจารย์พูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ก็พอจะรู้ครับ แต่ผมอยากฟังหลวงพ่อภาคไทยมากกว่า เธอภาคเองก็ได้นี่ ลองนึกทบทวนดูสิว่าพระพุทธองค์ตรัสเตือนไว้อย่างไรที่จะไม่ให้คนทำความชั่ว นึกออกแล้วครับ ผมสอนตัวเองเสมอๆด้วยพระพุทธวจนะบทนี้ พระพุทธองค์ตรัสเตือนไว้ว่า ถ้าท่านกลัวทุกข์ ก็อย่าทำกรรมชั่วทั้งในที่ลับที่แจ้ง ถ้าท่านจะทำหรือทำอยู่ซึ่งความชั่ว ถึงแม้จะเหาะหนีไป ก็ย่อมไปไม่พ้นจากความทุกข์ได้เลย ตรัสเตือนไว้อย่างนี้ครับ เก่งนี่เอาละ นี่ ก็ถ้าเข้าเขตจังหวัดลำปางแล้ว ให้เธอไปกราบหลวงพ่อเกษม และทำการบ้านตามที่เราเคยสั่งไว้ และหลวงพ่อไม่ไปกับผมเหรอครับ เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป จะรอเธออยู่ตรงนี้แหละ อย่าลืมการบ้านที่เราสั่งนะ ไม่ลืมหรอกครับ ผมยังไม่แก่ ก็หลวงพ่ออายุตั้ง 2,000 กว่าปีก็ยังไม่ลืมนี่ครับ